ขอเป็นเพลงที่คิดว่าพี่กับพี่หน่องรู้จักด้วยนะคะทุกคน มารออยู่รอดูเนื้อเพลงอยู่ คนที่รอคอยไม่รู้จักค่ะข้าม ฉันชอบเที่ยว3 4ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดี1 2 3 4ก็มาถึงที่ เฮ้เย่เย่เย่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  รับรองนะคะวันนี้เราไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะเพราะว่า AI ไม่สามารถจับระบบเสียงและดนตรีของเราทั้งคู่ได้แน่นอนค่ะทุกคนขอนไม้อะไรไงทางใดที่เธอจะมี
ใช่
อ๋ออันนั้นขวากหนามมันขอไข่ <laughs> มันขอไข่เหมือนกันค่ะทุกคนขอนไม้ไม่รู้จักเอาขวากหนามไปแทนนะคะทางใดที่เธอจะมีความสุขกับเขา
อะไรนะ
ทาง
เซฟหูเซฟหูพี่หลองด่วน
จะมีฉันคอย
มีรายละเอียดสินค้าไหม
ฮะ
รายละเอียด
รายละเอียดสินค้า
มีเป็นรูป
มี
เออรูปหรือรายละเอียดอะเขามีคนขอ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวฉันส่ง
สินค้าตัวอย่างอะไรเงี้ย มีคน
ทุกคนอ่ะพี่หน่องร้องเพลงก่อนสิแม่ส่งเอกสารให้เพื่อนก่อน
แป๊บนึง
แม่ชอบเพลงนี้มากเลยทุกคน อยู่ตรงไหน รู้ไว้มีคนที่ห่วงอยู่
รอดำเนินการ เปลี่ยน status กันหรือเปล่าเนี่ย
status เลย
ยีราฟเปลี่ยน status หรือเปล่าเนี่ย
แกคุณอัพไทม์ไลน์ฉันไม่ได้เปลี่ยน status
No no คนที่แชทเข้ามาที่เป็นปักหมุดกับรอดำเนินการเนี่ย
ใช่ฉันทำเพิ่ม
เออแล้วแกก็เคลียร์ด้วยนะเพราะเดี๋ยวคนไหนที่โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวฉันจะปักหมุดไว้ให้นะ
ไม่แก ฉันจะให้เก๋เข้าไป
กลับมาสักครั้ง
แกไม่ต้องปักหมุดเดี๋ยวมันจะปนกับคนที่ปักหมุด
กลับมาหารักฉันถ้าเธอสับสน
คนที่ปักหมุดคืออะไร
เหรอชื่อพี่เนี่ย
อันเก่าที่เราปักหมุดไว้ยังไม่ได้เคลียร์ออกเลยนะ
กลับมาค้นพบรักแท้ในรักฉัน
แต่แกก็ยังไม่ได้รับยังไม่ได้กดรับยอดใช่ไหมไม่ได้กด
กลับมาซับ
ไม่ได้กดแค่
ปักหมุดไว้ก็ได้เดี๋ยวไปไล่ดูในหมุดเอา
น้ำตา เมื่อลืมความไว้วัน
ใช่มันต้องเคลียร์ออกด้วยถ้าเผื่อว่าไอเนี้ยเดี๋ยวมันงง
นี่ละแลอยู่ตรงไหนรู้ไว้มีคนที่ห่วงอยู่ อยากรู้ ฉันรักเธอเช่นเคยบอก
อยู่ตรงไหนคืนมาหาฉันเหมือนยังเคย พร้อมจะเอ่ย ใช่ไหมวะเพลงอะ โอ้ยทุกคนไลน์ก็ถามมาเพลงก็อยากร้องรอสักครู่นะคะ
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง จินนี่จ๋าเหรอจินนี่จ๋าจินนี่จ๋า
เฮเลเฮเลวกา
เฮเลเฮเลวะกะทำไมเข้า Google ไม่ได้เนี่ยงง
รอสักครู่เจ้าคุณทองอยู่ไม่ได้ไปไหนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แอดมินทำหน้าที่หลายอย่างกันเหลือเกินตอนนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาพี่หน่องคุยไปก่อนเดี๋ยวฉันส่ง
เบญจกานี60 ml <coughs> ข้อหนึ่งอะไรเด็กๆสอนไปแล้ว ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมาให้ครบ และรีวิวกลับมาด้วย มันแน่นอก ยกออก แต่ต้องโกยนมก่อนทั้งนั้นอะ ร้อนอะร้อนไหม
ก็ยังไม่ปรับแอร์บอกว่าเปิดแอร์ไว้ร้อน
เจ็บคอไปหมดแล้วพี่ไม่สามารถร้องเพลงได้แล้วอะ พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่นี่คอนโด
มีแต่นี่ก้อนโต
น้อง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 นี่ค่าคอนโดอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
เนาะ อยู่กับพี่นี่มันลำบากนะ ขายเก่งมากยอมเลย
จำได้ข้อสามข้อเดียวข้อสามเนี่ยสำคัญที่สุดเลยจะบอก Google มาแล้ว ไลน์
เราต้องเปิดเพลงด้วยดีกว่าหน่องเราร้องเองอ่ะมันหาคีย์ไม่เจอเลยทุกคน
ใช่
นอนก่อนนะคะแสบตาแล้วสั่งของแล้วคุณนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่อยู่กันดึกๆแล้วก็สั่งของแล้วด้วย ถ้าหากเธอคิดว่าฉันนั้นไม่ดี
มีสมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
ก็ออกไปหาไปค้น
ไปค้นไปหา
ให้มัน เอา <laughs> รีบูทมัน ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน พี่หน่องแอร์28คืออะไร อ๋อที่พี่เมาไว้เหรอ
เธอมาแอร์28
ใช่ค่ะวันนี้นางร้อนเดี๋ยวต้องเปิดให้นางก่อนอ่ะ แป๊บ
นานๆฉันจะร้อน
ตรงรีบเลยค่ะ
โอ้ เสียงน่ากลัวแท้
น้ำหวานที่อยู่ไหนนะ
7954 แสบคอทุกคนแสบคอกันบ้างไหม
เย้เย้ฉันได้กาแฟมากินแล้วฉันสั่งมาฉันก็ลืมกินตั้งแต่เช้า
พี่เหนื่อย พี่จะเมา นางสั่งกาแฟมา2 แก้วเมื่อเช้า แช่อยู่ในตู้เย็น และคืออะไรลืมกินทั้งวันเอามากินตอนนี้
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เที่ยงคืน39 นาทีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันใหม่นะคะทุกคนเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยการดื่มกาแฟนะคะจริงๆไม่ได้ลืมแค่สั่งเช้าเมื่อวานเพื่อมาไว้กินเช้าวันนี้เท่านั้นเองนะคะทุกคน กินน้ำผึ้งมะนาวแล้วแหละ แสดงว่าข้อความเขาดีเลยใช่ไหม
ใช่ นิดนึง
เขาจะแบบช้านิดนึง
อ๋อรางวัลรูปพร้อมลายเซ็นพี่เซ็นแล้วเอาใส่ซองแล้วแต่ว่าไปรษณีย์แถวบ้านพี่มันปิด รอก่อนนะคะ
ปิดเหรอเขาที่ปิดหมดแล้ว
ปิดในบิ๊กซี
อ๋อ
ปิด เพราะฉะนั้นรอก่อนนะห้ามหมดนะได้แน่นอนแต่ว่าอาจช้านิดนึง เข้าใจไหมห้ามว่าพี่
แม่กินกาแฟตอนนี้นอนตอนไหน
ห้ามว่าพี่นะ
กินกาแฟตอนนี้ก็นอนเหมือนเดิมดูดีน้ำแข็งยังไม่ละลายเลยอะตู้เย็นพี่ดีมาก
ทักไปแล้วค่ะแม่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะไล่ตอบนะคะ แม่มานานยังนานมากเลยค่ะเนี่ย กาแฟมันก็เหมือนนมอ่ะแล้วก็หยดกาแฟลงไปนิดนึงแค่นั้นน่ะกินกาแฟอ่ะ
คาปูชิโน่หวานน้อยกาแฟน้อยทุกอย่างน้อยนมกับ นมเยอะๆพอ แม่บอกคิดถึงยัง เก็บทรงไม่อยู่ต้องมาแล้วแหละแม่ ขอกันแบบ
เออ
เฮ้ย
เออ ทุกคนไม่ง่วงกันหรอพี่จะไปแล้วนะ
ดูตาดิ ทรงผมทรงพิเศษตรงนี้ทำให้ดูผอม
พี่ไม่ผอมจริงๆหรอ
ตัวจริงเขาก็ผอมเหอะอย่าว่าเป็นทรงผม พี่คิดบอกยังพี่หน้าฝากความคิดถึง
เบญจกานีค่ะ
พี่หน้าฝากความคิดถึงมาให้ เขาโทรไปหากันแล้ว
ง่วงแล้ว คนคิดว่าเป็นเซรั่ม ใครที่จะเอาไปล้างหน้าก็ รีวิวกลับมาให้พี่ด้วยนะว่ามันเป็นยังไงแต่จริงๆมันไม่ใช่ใช้สำหรับล้างหน้าทุกคนมันใช้สำหรับล้างจุดซ่อนเร้นของคุณผู้หญิงนะคะ เผื่อเอาไปล้างหน้าแล้วเป็นผื่นแพ้ขึ้นมาสวยพี่อีกไม่ได้นะ เออตาแดงแล้วไปแล้วนะ ทุกคนไปแล้วนะไปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปช่วยตอบหลังบ้านก่อนคนสั่งมาเยอะๆนะ เบญจกานี add ไลน์ at ที่ @wila10นะคะ @wila10 เบญจกานี1ขวด199 บาทบวกค่าส่งอีก40 บาทนะถ้าสั่ง2ขวดค่าส่ง50 บาทแต่ว่าถ้า3ขวดโปรโมชั่นพิเศษส่งฟรี
โปรโมชั่นพิเศษแล้วนะ
โปรโมชั่นไม่ไหวแล้ว
ฝันดีฮะ
โอเค
you know
โอเค โอเคนะจ๊ะทุกคน
แต่ต้องไปไล่ตอบด้วยเนี่ย
ยิ้มหวานๆไปเจอกันใหม่นะ ไปแล้วไปแล้ว
อย่าลืมทักมานะคะแล้วก็รอลุ้นรูปจากพวกเราด้วยนะคะ
กูตนาย กูนายจ้ากูนายนะจ้า กูนายนะจ๊ะทุกคน <coughs> เข้าหลังจะรีบมา
ทำไมเพิ่งมาหรอ
บายบุ้งบายบายบุ้ง
บุ้งอยู่ยาวเลยเหรอบุ้ง
บุ้งดีมาก บายบายนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่เมื่อ